ครับ วันนี้มาพบกับจอห์นนะครับค่ารถโตโยต้าอยู่ที่โตโยต้าแก่นนครสาขาบ้านดอน วันนี้นะครับผมจะหาพาลูกค้าเนี่ย มาเบิ่งว่ายาง นะครับ สภาพยางที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้ผมได้เกียรติจากพี่เล็กนะครับพี่สวัสดีครับพี่เล็กครับครับ พี่เรา อยู่แผนก ในการสอบดูแลเนาะของลูกค้านะครับเล็กผมถามเนี่ย สภาพยางอะพี่ ที่เขาต้องเบิ่งลูกค้าต้องตรวจสอบเนี่ย เขาจะเบิ่งแบบใดครับพี่ว่ามันยางมันสึกมันเป็นไงนะครับ
ครับหนึ่งแนะนำปียางก่อนครับ
พี่ยางนะครับเนาะ
นะครับที่บอกปียางครับ
พี่ยาง ครับ
อันนี้ยางปี17ครับ
ครับ
17 2ครับเบิ่งที่แก้มยาง
เบิ่งปียางเนาะเบิ่งแก้มยาง
นะครับ ครับผมว่ามันมีรอยแตกร้าวบ่
อ๋อ
ครับผม
ครับ
สามเบิ่งดอกยางความลึกของดอกยางว่ายางมันสึกกัดบ่
ครับ
เนี่ยครับอันนี้คือยางมันสึกแต่ยางมันกินบ่เท่ากันมันกินเป็นบางเป็นบาง
ครับครับครับ
นะครับ เนี่ยคือสมควรเปลี่ยนครับ
อ๋อ คือว่าไงเฮาเบิ่งร่องยางเนาะ
ครับผม
กับความเรียบของหน้ายางนำ
แม่นครับ แล้วก็ถ้าเนี่ยคือยางมันเครื่องกระพาดมันกินเป็นบางเป็นบางเป็นบางคือ
ครับ
ดอกยางมันกินบ่สม่ำเสมอกัน
อ๋อครับอายุในการใส่งานพี่ ยางเส้นหนึ่งเนี่ยใส่ที่แบบ จักปีครับถึงต้องเปลี่ยนด้วยเฮาเบิ่งสภาพยาง
ต้องเบิ่งสภาพยางครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้ายางดีก็คือส่วนมากอะลูกค้าส่วนมากก็คือ2 ปีลูกค้าก็เปลี่ยนออกแล้วครับ
อ๋อ2 ปีคือต้องเปลี่ยนนี่คือตามที่เฮากำหนดนะพี่เนาะเนาะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าถ้า2 ปีประมาณยางมันเริ่มสึก
ครับ
ที่เริ่มมีเสียงดังแล้วครับ
อ๋อครับ
เวลาเปลี่ยน
ครับก็คือพี่เล็กบอกว่า ยางนะครับแต่ละเส้นเนี่ยจะมีอายุการใช้มา2 ปีเนาะ2 ปี แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการใส่ของลูกค้านะครับแต่สำหรับจอนแล้วนะครับรถโตโยต้าเนี่ยถ้าเข้าศูนย์เป็นระยะนะครับทางศูนย์บริการเพิ่นจะแนะนำว่าเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนเพราะว่ามันจะมีการเช็คยางนำทุกครั้งนะครับจะได้กับฝากลูกค้านะครับว่าถ้ายางเนี่ยสมควรเปลี่ยนผมขอให้เปลี่ยน แนะนำเลยครับเพราะว่าประสบการณ์จริงคือ ยางเนี่ย มันแตกลายง่าแต่บ่ยอมเปลี่ยน มันเกิดยางระเบิดก็เป็นได้นะครับจังไดก็ฝากลูกค้าเด้อนะครับมีหยังปัญหาหยังเข้าสู่บริการนะครับและเน้นย้ำครับเข้าที่ศูนย์โตโยต้าแก่นนครสาขาบ้านดอนนะครับผมแต่ในมื้อนี้ผมขอบคุณพี่เล็กนะครับที่ให้ความรู้นะครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ โอเค